หน่วยรับข้อมูลเข้าหรือ Input นะครับ ดังที่เราเห็นอยู่ในภาพนะครับ และก็เป็นอุปกรณ์ที่เราใช้บ่อยนะครับ ก็คือเมาส์และก็คีย์บอร์ดนะครับ หลังจากที่รับข้อมูลเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะไปที่หน่วยประมวลผลกลางนะครับ ก็คือ process นะครับ ดังที่จะกล่าวใน เรื่องถัดไปนะครับ มาดูหน่วยที่2นะครับ ก็คือหน่วยประมวลผลกลางก็คือ process เมื่อนำข้อมูลเข้ามาแล้วนะครับ เครื่องจะดำเนินการ กับข้อมูลตามคำสั่งที่ได้รับมาเพื่อให้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการนะครับ การประมวลผลอาจจะมีได้หลายอย่าง เช่น นำข้อมูลมาหาผลรวม นำข้อมูลมาจัดกลุ่ม นำข้อมูลมาหาค่ามากที่สุด หรือค่าน้อยที่สุด เป็นต้น เราจะมาดูหน่วยแสดงผลลัพธ์กันนะครับ หน่วยแสดงผลลัพธ์เป็นการนำผลลัพธ์จากการประมวลผล ก็คือในขั้นตอนที่2นะครับ ตัวนี้ก็เปรียบเสมือนเป็นขั้นตอนที่3นะครับ ก็คือการ เอามาแสดงผลนะครับ ให้ทราบทางอุปกรณ์ที่กำหนดไว้นะครับ โดยทางจะเป็นทางจอภาพ หรือเรียกกันโดยทั่วไปว่าจอมอนิเตอร์นั่นเองนะครับ หรือจะมีการพิมพ์ข้อมูลออกทางกระดาษโดยใช้เครื่องพิมพ์ก็ได้นะครับ ก็คือเครื่องปรินเตอร์นะครับ ตามที่เราพิมพ์งานแล้วแล้วก็ปริ้นออกมาก็คือเป็นหน่วยแสดงผลลัพธ์นะครับ